ศึก LWC Super Champ ประจำวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคม 2566 ครับ อยู่กับคุณสุรพัฒน์จารุมณีและผมมรุตคงประดิษฐ์ครับ
คู่แรกคู่เปิดหัวนะครับพี่ไก่ขยับคืนเหมือนกันเลยครับเอาต่างคนต่างเตะมาซ้ายครับ ดึงหลบได้
โอ้โห จะเล่น2นะครับมูฮัมหมัดชาฮิดีนี่ปิดบัญชีได้ง่ายครับ แตกหลับนับน็อกมีให้เห็นกันแทบทุกอาทิตย์ครับ สับขาไปก่อนครับมูฮัมหมัดชาฮิดีโอ้โหคืนทันทีครับ สายน้ำเพชร โอ้โห
ได้นะครับขยับเข้าไปครับพยายามต่อยลำตัวเจอแข้งซ้ายครับลำหนักๆอ้าวแหมเข้าไปเจอหมัดครับเตะขวานี่ครับ แทงเข้าขวาครับแทงแบบไม่ต้องจับ
มีทั้งหมัดมีทั้งเข่ามาโอ้โหแข้งซ้ายมาครับ จิ้มลำตัวโอ้โหจิ้มลำตัวมาก็รับแข้งซ้ายไปครับ แม่นะ
พยายามแข้งติดเบรกไว้ครับสายน้ำเพชรจับได้ เตะเนี่ยครับต่อยแล้วก็
ใครแพ้ก็รับสร้อยจากเงินชโยไป โอ้โหแข้งซ้ายครับปวดเต็มแรง แม่เดินเข้าไปรับครับมูฮัมหมัดชาฮิดีบอกชอบครับเข้าประกบในตีโอ้โห
ช้าทำช้านี่แข้งรออยู่แล้วเลยครับสายน้ำเพชรโอ้แม่เตะไปเจอหมัดครับยัดขึ้นมาเหมือนกันนะครับหมดก่อนครับมาครับชัยนี่เตะหลุดเจอซ้ายทำโทษทันที
โดนครับแม่เสียหลักไปนิดหน่อยครับแต่ว่าก็ยังเดินเหมือนเดิมนะครับมูฮัมหมัดชาฮิดีครับปั๊มซ้ายปั๊มครับเดินเข้าใส่เหมือนเดิมครับชาฮิดีแข้งขวานำไป โอ้โหดูครับโดนไปแต่ละแข้งครับสายน้ำเพชร หนักๆแรงๆเท่านั้นครับ
แข้งจูบหมัดหรือเปล่าครับนี่หลุดเจอแข้งซ้ายของสายน้ำเพชร ต่อยไม่ต่อยต่อยไม่ต่อยครับยังแหม่หมัดมันคล่อมไปครับเจอแทงเข่ามาครับ
เยอะๆโอ้โหเจอฮุกซ้ายแล้วครับ แม่เดินลงทุนเข้ามาเลยนะครับมูฮัมหมัดชาฮิดีครับประกบในตีแลกกันเลยครับคิด
กลางตำรารับทันหรือเปล่าครับเจอแข้งขวาเตะเข้าไปโต้คืนด้วยแข้งครับแต่ว่า ชัย
ครับหมัดขวายาวๆครับสายน้ำเพชร ต้องอย่าปล่อยให้ชาฮิดีได้ใจครับ
เข้าไปครับโยกเข้าไปครับ นี่ครับเจอเข่าดักพยายามต่อยคืนเจอแข้งขวาอีกอ้าว
จังหวะเริ่มขาดเกินแล้วครับชาฮิดีโอ้โห แม่ถีบไปที่หน้าขาโอ้โหแข้งขวากินฟรีครับ อีกทีหนึ่ง แหมเหมือนจะหลงทางแล้วครับ เดินเข้าไปโอ้โหหัวขวา เน้นๆครับลูกนี้ เขย่าขี้ไคลนะครับถูขี้ไคลครับ
วงในครับล็อกไปลัดไปครับ
โอ้โหนี่ครับรอจังหวะ2แล้วครับสายน้ำเพชรครับ
นะครับแบบนี้เดินเข้าไปเตะขวาก็หลุดเจอซ้ายทำโทษอีกครับ
โอ้โหตอนนี้เป็นฝ่ายตั้งรับนะครับสายน้ำเพชร แม่ชายดีนี่ก็โถงมาโอ้โหลูกนี้ถอยเยอะๆนี่บางทีกรรมการจะเตือนนะครับ
เตะไว้ด้วยครับ เตะเข้าท่อนแขนไปเลยครับ ไปครับแก้แบบไหนยิ่งแก้ยิ่งยุ่งหรือเปล่าครับโอ้โหเจอทั้งแข้งทั้งหมัดเอาถึงน็อกกันหรือเปล่าครับโอ้ได้จังหวะต่อลุยต่อครับไม่มีทางเลือกอื่นครับโจทย์เดียวเท่านั้น
Corner ยินดีด้วยนะครับกับสายน้ำเพชรมวยไทยแอคทีฟนะครับ ผู้ชนะของคู่หนึ่งในวันนี้ครับ เจอกันอีกทีหนึ่งในคู่ 7 แน่นอนครับ